กลับมาอีกครั้งกับเทศกาลอาหารและเครื่องดื่ม หนึ่งสามเจ็ด พิลลา ออร์แกนิก กูเม่ เฟสติวัล ขอเชิญชวนผู้ที่สนใจ ร่วมงานเทศกาลอาหารและเครื่องดื่ม และเลือกซื้อสินค้าและผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกต่างๆ มากมาย ร่วมกันส่งเสริมสินค้าเกษตรอินทรีย์ เพื่อวิถีการดำเนินชีวิตอย่างมีสุขภาพที่ดี ปีนี้ไฮไลท์จะอยู่ที่สุดยอดเชฟมิชลินสตาร์ที่ได้รับรางวัลรับรองคุณภาพในระดับสากล และ mixologist ชื่อดัง จะบินตรงเพื่อมาร่วมสังสรรค์สุดยอดเมนูอาหารรสเลิศ และเครื่องดื่มสุดพิเศษให้แก่แขกที่เข้าร่วมงานทุกท่าน ได้ลิ้มลองในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ถึง แปด มีนาคม ณ โรงแรม หนึ่งสามเจ็ด พิลลา สวีท แอนด์ เรสซิเดนท์ กรุงเทพ
The purpose of the event is to raise awareness for uh, eating healthy, organic and tasty food, and bringing uh, to uh, hotels a higher quality of product sourced locally here in Bangkok um, from farms in the surrounding region uh, to support local farmers and uh, also local producers. This is a charity event, and this event has been created uh, especially to support the Autistic Thai Foundation, um, to give young Thai autistic children a better life in the future and in the present. So we really appreciate your support of the one three seven Pillars Organic.
โดยรายได้ส่วนหนึ่งจากการจำหน่ายบัตรรับประทานอาหาร และรายได้ทั้งหมดจากการประมูลสินค้า และภาพวาดของกลุ่มศิลปินจากมูลนิธิออทิสติกไทย จะส่งมอบให้แก่มูลนิธิออทิสติกไทย ซึ่งเป็นมูลนิธิที่ใช้งานศิลปะในการประชาสัมพันธ์ และส่งเสริมความสามารถในการสร้างสรรค์ ผลงานของบุคคลที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ ในกลุ่มออทิสติก และพิเศษสุดในปีนี้ ผู้ที่มาร่วมรับประทานอาหารภายในงาน จะได้รับภาพวาดเมนูอาหารที่ออกแบบ และวาดภาพตามจินตนาการของเด็กๆศิลปิน ARTSTORY by AUTISTICTHAI ที่มีเพียงชิ้นเดียวในโลก เป็นของที่ระลึกแทนคำขอบคุณจากเด็กๆกลับบ้านอีกด้วย
ทางทีม ARTSTORY แล้วก็น้องๆจากมูลนิธิออทิสติกไทยครับผมมีโอกาสได้มาร่วมในงานครั้งนี้ครับ โดยที่น้องๆทุกคนเนี่ยได้มาวาดภาพ แล้วก็ออกแบบเมนูที่จะใช้ในสำหรับงานดินเนอร์ในงานออร์แกนิกครั้งนี้นะครับผมขอบคุณทางทีม True แล้วก็บริษัทต่างๆ ที่คอยสนับสนุนรวมถึงโรงแรม หนึ่งสามเจ็ด ครับที่สนับสนุนและ support ARTSTORY และมูลนิธิออทิสติกไทยเนี่ยมาอย่างดีตลอดมานะครับผม
สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือสำรองที่นั่งล่วงหน้าโทร ศูนย์ สองศูนย์เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์